ครับสวัสดีครับผม นายวัชรินทร์ทองมณฑา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบุพารามครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งถือว่าเป็นผู้บริหารโรงเรียนรับผิดชอบโครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาบุพารามโมเดลนะครับวันนี้ ได้รับเกียรติจากทางสำนักงานเขตนะครับให้ นำเสนอเกี่ยวกับ กิจกรรมโคกหนองนาของพวกเรานะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขออนุญาตรายงานข้อมูลเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของพวกเรานะครับ โคกหนองนาบุพารามโมเดลหรือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับโรงเรียนบุพารามแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่รัสดุจำนวนยี่สิบแปดไร่นะครับซึ่งเป็นที่รับผิดชอบของโรงเรียนเอง เราเริ่มเริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับซึ่ง แรกเริ่มก็ได้รับงบประมาณจากทาง องค์การบริหารส่วนตำบลกอกนะครับให้งบประมาณ ในการปรับพื้นที่ตรงนี้เดิมนะครับเป็นพื้นที่ของ ป่ารกร้างว่างเปล่านะครับไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรดังนั้นเราก็มามาดำเนินการเพื่อที่จะให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนอย่างแท้จริง นะครับ เราเริ่มดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับกิจกรรมที่ดำเนินการ ของพวกเรานะครับ ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดีนะครับชุมชนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานแล้วก็มีองค์กรหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับก็ได้เข้ามาร่วมมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ กิจกรรมที่พวกเราจัด นะครับก็จะมี ทำการเกษตรนะครับเป็นหลัก ทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกพืชก็จะมีปลูกผักสวนครัวนะครับปลูกผักสวนครัวแล้วก็มีไม้ผลไม้ยืนต้นมีกล้วย นะครับมี สวนผักอะไรที่กินได้ทั้งหลายนะครับเราก็จะ พาชุมชนและก็ให้นักเรียนมาดำเนินการปลูก ตรงนี้นะครับมีเลี้ยงสัตว์ก็จะมีเลี้ยงไก่ นะครับเลี้ยง ส่วนมากก็เป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา นะครับในในพื้นที่แห่งนี้ สำหรับ จุดประสงค์ใหญ่ของโครงการก็เพื่อที่จะให้นักเรียน นะครับได้เรียนรู้ได้ฝึกปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนำมาซึ่ง สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อเมื่อจบการเรียนออกไปได้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้จริงๆ นะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราได้ดำเนินการมาผลผลิตที่ได้นะครับในปีต่างๆนะครับ กิจกรรมชุมชนมีส่วนร่วม ผลผลิตที่ได้ก็ไม่เป็นข้าว นะครับข้าวเป็นพืชผักแล้วก็นำไปใช้ในกิจกรรมโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน นะครับ ข้าวก็นำไปจำหน่ายบ้างนะครับเรามีพื้นที่กว้าง นะครับพื้นที่กว้างเพราะนั้นเราจะมีแปลงนาแปลงนาข้าวตั้งแต่เริ่มเดิมทีก็ทำนาธรรมดานี่แหละครับ ทำนาโดยนำชุมชนมาส่วนร่วมมีความรักความสามัคคี นะครับและก็มีการลงแขกรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนไว้ลงแขกดำนาลงแขกเกี่ยวข้าว นะครับซึ่ง ชุมชนทุกทุกบ้านทุกหลังคานะครับในบ้านเปือยเนี่ยนะครับจะออกมา ร่วมกันทำทุกอย่างในกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็เกิดความรักความสามัคคีกันนะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับชุมชนด้วยนะครับอันนี้คือ เรานำนวัตกรรมและก็นำองค์ความรู้จาก เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ
หนูชื่อเด็กหญิงชันวีบัวสะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจริยพรสัจสังค่ะ
เราสองคนมีหน้าที่ให้อาหารไก่และเลี้ยงไก่ทุกๆวันพุธค่ะ
หนูมีหน้าที่เก็บไข่ไก่ค่ะ
หนูมีหน้าที่ให้อาหารไก่และให้น้ำไก่ค่ะ
สำหรับผลผลิตที่ได้ในแต่ละวันนะคะ คุณครูจะนำไข่ไก่ไปประกอบอาหารกลางวันของโรงเรียน และรังสรรค์เมนูใหม่ๆ เพื่อพวกเราจะได้รับประทานอาหารสดและสะอาดทุกวัน แต่ถ้ารอบไหนเก็บไข่ไก่ได้เยอะและเหลือจากการนำไปประกอบอาหารกลางวันแล้ว ทางโรงเรียนก็จะแบ่งขายให้กับชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับนักเรียนและโรงเรียนอีกด้วยค่ะ
การที่พวกเราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ช่วยฝึกทักษะชีวิตและให้ประโยชน์กับเรามากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ที่เราได้มอบหมายอย่างเต็มที่ ความเสียสละต่อส่วนรวม ความสามัคคีในกลุ่มเพื่อน และการที่พวกหนูได้ทำเช่นนี้ พวกหนูสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในอนาคต สามารถสร้างเป็นอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับตัวหนูเองและครอบครัวค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ